วันนี้หนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆลบห้าองศานะคะตอนนี้ณตอนนี้คือหกโมงเช้านะคะดูรถบ้านสาวบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆรถแช่ตู้เย็นนะคะ เคยเห็นรถแช่ตู้เย็นไหมคะ ดูค่ะ รถแช่ตู้เย็นนะคะ ไปดูใกล้ๆค่ะดูค่ะ ความหนาวความเย็นนะคะ รถแช่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนจะมีความลำบากมากเลยนะคะสวีเดนเวลา ขับรถต้องขูดน้ำแข็งออกจากรถก่อนนะคะแล้วก็ทำความร้อนให้รถนะคะ ดูค่ะ ตอนนี้สาวบุรีรัมย์กำลังจะเดินไปทำงานนะคะเพื่อนๆจ๋า อากาศหนาวค่ะ แต่ก็ทนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะพบกับสาวบุรีรัมย์นะคะวันนี้สาวบุรีรัมย์จะพาไปทำงานนะคะในบรรยากาศลบห้าองศาค่ะไปค่ะไปทำงานกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆ ไปทำงานด้วยกันเลยจ้า ดูค่ะรถ รถแช่แข็ง รถเมื่อกี้นี้เขาจะเอามาเอาหินนะคะ หินเล็กๆนะคะทรายอะค่ะมาโรยนะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้คนลื่นนะคะ เพราะว่าเวลาอากาศมันหนาวมากๆคือถนนหนทางนะคะ มันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะเพื่อนเวลาเดินก็ต้องระมัดระวัง เนาะ ดูค่ะดูต้นหญ้าค่ะ ขนาดหญ้าก็ยังขาวโพลนไปเลยนะคะ อันนี้คือ <laughs> หญ้าแช่แข็งค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าหลายๆบ้านก็จะเริ่มประดับประดาด้วย ไฟนะคะเพราะว่าจะใกล้ถึงคริสต์มาสแล้วนะคะเพื่อน ไปกันค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆหญ้าก็ขาวมากเลยนะคะดูค่ะ ดูความที่ว่ามันหนาวมากเลย เนาะ ดูค่ะ หญ้าแช่แข็งค่ะ หนาวไม่หนาวเพื่อนๆดูปาก ดูควันออกนะคะ อย่างกระสูด อย่างกระดูดบุหรี่เลยค่ะ หนาวมากก็เป็นที่เดิมที่สาวบุรีรัมย์รอรถเมล์ไปทำงานทุกวันเลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ หนาวมาก หนาวจนมือแข็งเลยค่ะ แดงไปหมดเลย บรรยากาศนะคะ ตอนเช้าหกโมงเช้านะคะ สาวบุรีรัมย์ทำงานเจ็ดโมงค่ะ มาแล้วค่ะรถเมล์ ตอนนี้สาวบุรีรัมย์ก็เลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ตอนขามาก็มืด ตอนขากลับก็มืดนะคะ ดูค่ะ มืดมาก ไปขึ้นรถเมล์ค่ะ ไปที่ทำงานก็มืดนะคะ กลับบ้านก็ยังมืดอีกนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูค่ะ <laughs> ชีวิตเมืองนอกไม่ใช่สบายนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปทำงานก็มืด กลับมาถึงบ้านก็มืดนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ ดูบรรยากาศ ก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะเพื่อน ที่เดิมนะคะ นะคะ ยังหนาวเหมือนเดิมค่ะ <laughs> กลับก็มืด <laughs> ไปก็มืดนะคะ ไปทำงานก็มืด แล้วก็อากาศก็หนาวนะคะ ขากลับก็ยังมืดเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนจ๋านะคะ ดูบรรยากาศ มืดเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะพาเพื่อนๆมาดูตู้น้ำแข็งส่วนตัวนะคะ ที่สวีเดนนะคะ ก็บรรยากาศก็หนาวเย็นเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะคะ น่าจะประมาณ เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณกับ แปดโมงนะคะเพื่อนก็บรรยากาศก็ยังหนาวนะคะ ตอนวันนี้ก็คือลบหกองศานะคะ เมื่อวานสาวบุรีรัมย์ได้ถ่ายวิดีโอ ไว้ ตอนก่อนที่สาวบุรีรัมย์จะไปทำงานนะคะ ก็มืดมากเลยนะคะ คนไทยที่อยู่เมืองนอกนะคะ ไม่ใช่ว่าจะสบายนะคะเพื่อนลำบากมากเลย ไปทำงานตอนเช้าก็มืดนะคะ กลับมาจากที่ทำงานก็มืด แถมยัง มีความลำบากหลายๆอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งการจะต้องขับรถนะคะ เราต้อง ขูดหิมะไอ้ขูดน้ำแข็งออกจากรถก่อนนะคะ ถึงจะขับได้ไม่งั้นก็ขับไม่ได้เพราะว่าน้ำแข็งมันเกาะกระจกไปหมดเลยนะคะเพื่อนจ๋าเนาะเดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะพามาดูบรรยากาศวันนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตั้งแต่เมื่อวาน จนวันนี้นะคะ ก็ ไปดูกันเลยนะคะว่า จะหนาวเย็นขนาดไหนนะคะ จะเหมือนน้ำแข็งไหม แล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดว่า มาอยู่เมืองนอกแล้ว สุขสบายนะคะ มีความลำบากหลายเรื่องหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่สำคัญคือหนาวนะคะ เราจะอยู่กับความหนาวแบบนี้ไปอีกหกเดือนเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันค่ะนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกไม้นะคะ จะมีเกล็ดน้ำแข็งสวยๆเลยนะคะ ส่วนรถก็แช่แข็งอยู่นะคะเพื่อน รถแช่แข็ง <laughs> ดูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน ขนาดรั้วก็ยังแช่แข็งนะคะ เราต้องอยู่แบบนี้มา ต้องอยู่แบบนี้อีกหกเดือนนะคะเพื่อน อู้หนาวมาก ดูสระว่ายน้ำเราก็แข็งนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ดูค่ะ ใบไม้นี่ ประมาณนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แข็งนะคะ อันนี้เหมือนแบบใบไม้ที่แบบว่าเราแช่อยู่ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยจ้า ดูค่ะ ต้นไม้แช่แข็งค่ะ ดูค่ะ แต่ต้นไม้พวกนี้จะไม่ตายนะคะ ก็ พอผ่านพ้นหน้าหนาวไปก็ จะเขียวชอุ่มเหมือนเดิมนะคะเพื่อน ดูค่ะ ดูบ้านตรงข้ามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักของเราจำได้ไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ความหนาวเย็นเนาะ เออ ใครไม่มาอยู่เมืองนอกไม่รู้นะคะว่ามันหนาวขนาดไหน มันเย็นขนาดไหนเนาะเพื่อนๆ เนาะ หนาวมาก <laughs> ดูค่ะ บรรยากาศเนาะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะ เพื่อสาวบุรีรัมย์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ดูค่ะ เห็นความ เห็นควันออกไหมคะ เหมือนเราไอ้นี่เลยอะ เหมือน เหมือนดูดบุหรี่อะค่ะ แต่ไม่ได้ดูดบุหรี่นะคะ ก็ดูนะ เห็นไหมคะ น่าจะเห็นอยู่เนอะ <laughs> เนี่ยค่ะ หนาวมากคุณเพื่อน เนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศ ชิลๆ บ๊ายบายค่ะ